อีกหนึ่งข่าวนะคะ เป็นข่าวของ SNSD นะคะ นั่นก็คือ Girl's Generation นั่นเอง
หรือว่าโซนอชีแด
นะคะเขาก็มีอัลบั้มที่ สี่ แล้วค่ะ อัลบั้มนี้เนี่ยจะใช้ชื่อว่า I Got a Boy ค่ะ ซึ่งจะวางแผงอย่างเป็นทางการนะคะ ในวันที่ หนึ่ง มกราคมต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ
แต่เขาแถลงข่าวใช้วันดีมาก
สาวๆ วันไหน
วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ปี สองพันสิบสอง
อ๋อ
วันสิ้นโลก
แต่ก็ไม่สิ้นไงเราก็ยังอยู่ต่อกันอยู่นะคะ
เออ
ก็นำเพลงดังสุดๆนะคะ ที่คุ้นหูอย่าง Mercy ของนักร้องสาวดัฟฟี่มา cover ด้วยในภาษาเกาหลีค่ะ พร้อมกับใช้ชื่อใหม่ว่า Dancing Queen ค่ะ
เอาไปเกี่ยวอะไรพี่ตินา
ไม่ใช่ คนละคน
ฮะ
คนละคน
ก็ Dancing Queen
อ้าวเขาก็ Queen เหมือนกันนี่ไง ดูสิ ชอบคนไหนล่ะคุณน่ะ
ผมชอบขาของทุกคน
เอาคนสิเอาเลือกเป็นคน
แต่ถามว่าจำไม่ได้ทุกคน
เพราะเหมือนกัน
เพราะจริงๆ ผมชอบขาเขา
เออ
ผมมองแต่ขานะ
คือเขาเรียงได้บอกว่าสวยงามดีเนาะ
สวยงาม คือสามารถเตะก้านคอผมได้
ยืนเฉยๆแล้วยกขึ้นมาเตะ
ยืนเฉยๆแล้วยกขาขึ้นมา
อันนี้ดูเหมือนมันย้อนกลับไปเป็นแบบอัลบั้มแรกเลยอะ
นะแบบ
ในในความรู้สึกเรานะ
ย้อนยุคเหมือนกันนะ ผมว่าแฟชั่นเรื่องเพลงเรื่องอะไร
ค่ะ
อืม
ก็ตอนตอนแรกคือแบบเป็นอย่างนี้ก่อนใช่ป่ะคะ เป็น G แล้วก็พอแบบสองสามมันดูแฟชั่นมากขึ้นอะ
ครับ อืมครับ
อืม